ที่สถานีรถไฟ Akihabara แห่งกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สำคัญแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว แต่การมาที่นี่ทำให้เราได้รู้ว่าชาวญี่ปุ่นบางคนที่ดูน่าโหดๆเนี่ยเขามีกิจกรรมที่น่ารักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมนั้นคืออะไร แล้วหลังจากนั้นชมภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของสถานที่แห่งนี้ครับ
ชาวโตเกียวเนี่ยเขามีชีวิตที่แตกต่างกับคนไทยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะรุ่นเด็กหรือรุ่นเดอะเขาก็ชอบการ์ตูนกันนะครับ แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคนที่ชอบการ์ตูนเนี่ยกลับเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ดูอย่างในภาพนะครับ ซึ่งเรื่องเนี่ยแตกต่างกับคนไทยมาก เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยคนที่ชอบการ์ตูนกลับเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายมันสลับกันนะครับ และที่สถานีรถไฟอากิฮาบาระแห่งนี้ก็เป็นศูนย์รวมการ์ตูนอย่างที่เห็นนะครับ นอกจากนั้นแล้วภายในห้างต่างๆก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าขาย เช่นเครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์รถยนต์ ว่ากันว่าเป็นบ้านหม้อของชาวโตเกียวเชียวครับ นี่คือเรื่องแปลกที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าคนหนุ่มโตเกียวเนี่ยเขาชอบการ์ตูนกัน ก็ผมก็เลยเก็บมาฝากครับสำหรับเวลาที่เหลือเดี๋ยวชมภาพบรรยากาศของสถานีรถไฟอากิฮาบาระแห่งนี้สักเล็กน้อยครับ
การสร้างความสุขของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคนที่มาช้อปปิ้งเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์หรอกครับ ดังนั้นถ้าท่านมีความทุกข์ลองออกมาช้อปปิ้งนะครับ อาจจะช่วยได้ รัชพล ศิริสาคร สวัสดีครับ